สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้องนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว จี ที Cross นะครับ หรือ Xpander Cross ของเรานี่เอง ตัวขายดีที่สุดในย่านนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นตัว จี ที Cross นะครับ สีดำลูกค้ากำลังจะมารับรถ รีวิวตอนเช้า ช่วงฝนตกพรำๆนะครับ อากาศดีเลิกดี เลิกงามยามดีนะครับ เรามาเริ่มที่ของแถมกันนะครับ มีตัวโลโก้นะครับ มีฟิล์มเซรามิกให้ครับเหมือนเดิมนะครับที่นี่ แล้วก็จะเป็นพวกคราบเคลือบสีกันสนิมนะครับ ให้ แล้วก็ภายในนะครับ เดี๋ยวพามาดู ใครที่เคยเห็นคอร์สแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่ยังไม่เลยไม่เคยมาทดลองขับ ไม่เคยมาแบบมาดูรถก็เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้มีแถมเบ้ามือจับนะครับอ้าวแล้วก็กุญแจกุญแจจะเป็นกุญแจ push start smart key นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ ได้เลยตรงนี้นะครับ อ่านี่ชัดแล้ว แล้วก็นี่เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มที่ที่ที่ทางทางเซลล์แถมให้คือเป็นปุ่มประตูไฟฟ้านะครับ นี่ปรับกระจก อันนี้ push start แล้วก็อันนี้เป็นพวกปรับไฟหน้านะครับ มี cruise control มี multifunction ปรับเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ จอ Android ก็คือจะแบบสามารถเขาเรียกอะไร อ่า เราสามารถที่จะเอา YouTube ไปดูอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เราปลดระบบล็อกให้นะครับ ตรงตรงตัว P เวลาล็อกรถ เวลาขับรถรถก็จะล็อกให้ เวลาปลดล็อกเกียร์ P มันก็จะปลดให้ ตัวนี้มี fast start ด้วยนะครับ คือ ยู เอส บี เพิ่มให้นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้หรูหราอ่ะที่ห้อยๆนั่นคือกล้องหน้านะครับทำไมต้องห้อยอย่างนี้ เพราะว่าหนึ่งฟิล์มยังไม่แห้งดี โชว์รูมเราจอดอยู่ข้างในเหมือนเดิม ฟิล์มบานหน้าไม่แห้ง ก็ช่างช่างฟิล์มเขายังไม่ให้ติดข้างหน้าครับ อาจจะมีผลด้านด้านด้านแบบเคลม warranty รับประกันของฟิล์มบานหน้านะครับ ก็เลยให้ลูกค้าห้อยกว่านิดนึง แต่จริงๆก็จะเก็บให้ดีกว่านี้ครับเผอิญวันนี้รีบหน่อยนะครับ ภายในจะเป็นเบาะสีครีมสองสีนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีจอจอนี้แถมให้หมดนะครับ ครบชุดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็นี่จะมีกระจกไฟฟ้าครับ central lock ให้นะครับ ออโต้หนึ่งบานนะครับ อันนี้ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมาดูเบาะหลัง นี่มองจากด้านหลังมากว้างนะครับ เบาะสามารถปรับแยกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับพับเก็บได้ ลูกค้าสามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย ไปนั่นเบาะหลังนะครับ แอร์ก็จะมีแอร์ราวข้างบนนะครับ ปรับได้หนาวร้อนยังไงอะไรนี่คือตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะครับ ส่วนส่วนอ่าเบาะตรงนี้ก็จะปรับขึ้นลงถอยหลังได้ตรงนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทุกบานเลยนะครับ ฟิล์มเหมือนเดิม มองเข้าไปใส มองนี่มืดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า วิธีเปิดมีสี่วิธีเปิดนะครับ วิธีเปิดแรกก็คือกดปกติ วิธีที่สองคือเตะ อันนี้ต้องอาศัยความแม่นนิดนึงครับ ว่าว่าว่าจะแม่นยังไง อ้าวไปรอบนะฮะ ยังไม่ขึ้นอ่าขึ้นแล้วครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะมีโช้คโช้คตัวนี้เป็นโช้คเขาเรียกแถมเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ แต่แต่โช้คนี้เราเราคือให้ลูกค้าพอดีที่บ้านเซลล์เยอะแล้วครับไม่รู้จะเก็บไว้ยังไงนะครับข้างหลังจะมีพวกชุด ยางอะไหล่นะครับ เก็บของสัมภาระนี่นะครับ แล้วก็ อืมพวก เนี่ยครับเครื่องมือ แม่แรงอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ทุกคัน นะครับ เบาะหลังก็พับเก็บได้ตลอดนะครับมีจอถอยอะไรครบชุดนะครับ อ่าเวลาปิดก็ปิดมีสองวิธีวิธีตรงนี้กับตรงนี้นะครับกับตรงนี้เขาจะปิดให้ มีกันนงกันหนีบครบครับผม อ่าสามารถเตะได้นะครับเมื่อกี้ที่ผมเตะมา คันนี้สีดำเงางามลูกค้ามาแล้ว <laughs> เอาขอจบการรีวิวประมาณนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเซลล์ต้องนะครับ ของแถมเยอะครับโปรโมชั่นดีโดนใจครับ ครับผม สวัสดีครับอย่าลืมซื้อหวยนะครับเลขนี้ สวัสดีครับ